เมื่อวานป๊ายปายโอริโอ้ไลฟ์สดทุกคน เหมือนเดิมเลยอะบุ๋มไม่มีเวลาลงให้ทุกคนดูแต่พยายามอยู่นะ อย่าว่ากันนะคะ เป็นไงบ้าง สวัสดีปีใหม่ทุกคน ช้า แต่มานะ สวัสดีวันสงกรานต์นะ ปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่ไทยพวกเรา ทุกคนดูแลสุขภาพกันนะคะ เที่ยวกันให้สนุก ดูป๊ายปายโอริโอ้น้องอัปเดต เมื่อวานนี้น้องไลฟ์อะแล้วน้องแบบว่าตอบทุกคำถามเลยนะทุกคน น้องน่ารักมาก น้องแบบว่าไม่ได้กลับบ้านกลับอะไรเลย แต่ป๊ายปายโอริโอ้ไปแบบ รดน้ำดำหัว พี่สิงห์พี่อ้อน ค่ายเก่าน้อง ค่ายเก่าน้อง ตอนนี้น้องไม่มีสังกัดแล้วน้องออกมาดูแลตัวเอง น้องน่ารักอ่ะทุกคน เธอทำไมเป็นคนน่ารักอย่างนี้ป๊ายปายโอริโอ รักเขา จบคอนเสิร์ต เอ้ย จบคอนเสิร์ต <laughs> จบสงกรานต์ค่อยเจอกันนะลูก แม่ทำภารกิจอยู่ลูก
โดยชื่อทีมงาน ก็น่าจะรู้คร่าวๆแล้วว่าชื่อทีมงานว่า CNP City นะครับคือเมืองของ CNP ทุกอย่างเดี๋ยวเราจะลองเนรมิตขึ้นมาว่า ไม่ว่าจะเป็น ที่เที่ยว ไม่อาจจะเป็นแลนด์มาร์คของ CNP House อยู่ที่นั่นจะมีอะไรบ้างนะครับยังไงก็ ลองมาเก็บบรรยากาศหรือว่าลองมาถ่ายภาพร่วมกันครับ พูดเรื่องงานวันเกิดหน่อยตอนนี้อยู่ในระหว่างออกแบบเวที น่าจะจุคนได้ ไม่น่าเกิน1,000 คนนะครับแต่ยังไงขอปรึกษากับ organize แล้วก็จะแจ้งอย่างเป็นทางการเป็นลายลักษณ์อักษรอีกทีนะครับ ส่วนเรื่องการรับช่อน่าจะได้รับก่อนวันเกิดนะครับไม่มีหลังวันเกิดแน่นอนเพราะว่ามีเรื่องด้วยเวลาแล้วก็อาจจะต้องมีงานต่อด้วยครับ ส่วนเรื่องตรีมงานหรืองาน เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกหนึ่งทีตอนนี้อยู่ในระหว่างการประชุมกับแผนกหลังบ้านอยู่นะครับ โดยชื่อทีมงาน ก็น่าจะรู้คร่าวๆแล้วว่าชื่อทีมงานว่า CNP City นะครับคือเมืองของ CNP ทุกอย่างเดี๋ยวเราจะลองเนรมิตขึ้นมาว่า ไม่ว่าจะเป็น ที่เที่ยว ไม่อาจจะเป็นแลนด์มาร์คของ CNP House อยู่ที่นั่นจะมีอะไรบ้างนะครับยังไงก็ ลองมาเก็บบรรยากาศหรือว่าลองมาถ่ายภาพร่วมกันครับ พกแป้งทเวลพาร์ทไปด้วยนะครับถ้าอยากซับหน้าก็แป้งโชว์นะครับ พอกลับบ้านมาเหนื่อยๆอยากสระผมก็ แฮร์ริสนะครับ สำหรับรองเท้าคู่ใจน่าจะเป็นรองเท้า แอดด้านะครับแอดด้า มีลูกสะใภ้ไปไหว้แม่หรือยังเราพร้อมเธอพร้อมแต่เรายังไม่พร้อมไง เธอพร้อมแต่เรายังไม่พร้อมไง เธอพร้อมแต่เรายังไม่พร้อมไง บู ลาบูบูเหรอลาบูบูอยู่รถตู้ แล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันรวมตัว ครั้งยิ่งใหญ่ของรถทั้ง4คัน แต่อีเสียดายอีเท่าไม่ได้มาด้วย ก็อำลาป้ายแดงของ น้องคนรอง หรือว่าพารวยนั่นเองเพราะว่าพารวย หลังสงกรานต์นี้น่าจะได้เปลี่ยนป้ายแล้วเพราะว่าป้ายแดงใส่นานแล้วก็ได้ป้ายแล้วด้วย วันนี้มีกินเลี้ยงปาร์ตี้กับพี่ๆวงออนเดอะลาดครับ เมื่อวานไม่ค่อยมีเวลาเลยมาถึงก็ไปหาปานิกเลยเมื่อวานใช้เวลาเดินทางกลับ ลืมเอานาฬิกามาใส่ เมื่อวานใช้เวลาเดินทางกลับประมาณเกือบ1 ชั่วโมงโอ้10 ชั่วโมงอะ เจาะหูเจ็บไหม ไม่เจ็บ ไม่ได้กลับศรีเกษเพราะว่ามันเป็นเวลากระชั้นชิดเพราะว่าวันที่17ไปน่าจะได้ขึ้นกรุงเทพแล้วครับเพราะว่ามีถ่าย ปก MV เพลงใหม่ของเราครับ เพราะว่ามันเป็นงานคิวมุกแทรกมาที่แรกว่าล็อกวันว่าเราจะกลับบ้านยาวๆถึง18มันเลยได้แทรกคิวการถ่ายปกเพลงขึ้นมามันก็เลยได้เลื่อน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 ออกไป เป็นไงล่ะเต้ยอ่ะเจอของขลัง อยู่ดีๆพี่เข้มก็ยื่นดาบให้วันนั้นก็เลยลงของขลังให้เอามือข้างขวาจับ ตามจริงพี่เข้มบอกว่าเต้ยเป็นคนถนัดซ้ายนะแต่วันนั้นมันรีบ เอามือขวาออกมาเพราะว่าตอนนั้นลงยันให้มือขวา ได้ใบดำเฉยได้แบบงงๆขนาดไปยังคิดว่าเต้ยจะได้ใบแดงนะสรุปนางได้ใบดำเฉยเลย